อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านครับมาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้จะพาพิสูจน์เรื่องของการปิดประตูครับ ปิดประตูแล้วกระจกแตกนะสำหรับปีพวกรีโวต่างๆนะ อันนี้คือผมปิดกระจกสุดนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดูนะครับว่าสุดจริงหรือเปล่าอ่ะสุดแล้วนะครับ กดกุญแจนะสุดแล้วอ่ะเราปิดประตูนะครับอ่ะถ้าปิดอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเปิดอย่างเงี้ยปิดจะเป็นยังไงอ่ะดูซิอ่าอันนี้เปิดนะครับ นี่เปิดครึ่งหนึ่งอ่ะปิดมาเนี่ยสิ่งที่มันจะอันนี้ก็คือกระจก มันจะสะเทือนนิดนึงโอ้แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเพราะพอดีผมเห็นคลิปใน TikTok นะครับรถก็น่าจะประมาณนะปีประมาณสักปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่โดยประมาณ กระจกข้างขวา มันมันแตกนะครับ เป็นรอยแตกร้าวขึ้นมาเลยนะครับ แต่ผมใช้รถคันนี้มาก็เข้าปีที่เจ็ดนะ สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือเนี่ยกระจกหน้าเนี่ยบางสุด โดนอะไรกระแทกปุ๊บแตกเลยนะครับ กระจกหน้ารีโวบางนะครับ กระจกข้าง ข้างส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมดูมันเป็นรอยง่ายนะครับ โดยเฉพาะกระจกรถเก๋งจะเป็นรอยง่ายที่สุดนะครับ เป็นรอยง่ายที่สุด เนี่ย กระจกตัวเนี้ยนะหนาอยู่นะ นี่หนาตับเลยนะครับ กระจกที่จะเป็นรอยส่วนใหญ่ถ้าโดนหินกระแทกนะ ผมว่ากระจกแคปมา กระจกแคปผมโดนหินกระแทกนะครับ โดนหินกระแทกอยู่ ตอนที่เขานะครับ ชาวบ้านเขาหว่านกรวด ก็กระแทกไปเป็นเป็นร่องอยู่นะครับ เป็นร่อง ปรากฏว่าไม่แตกครับ ไม่แตก แต่ไม่รู้ว่ากรวดใหญ่หรือกรวดเล็กนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นเราไม่เห็นสภาพกรวดไงนะครับนะครับ ก็ใช้มาตั้งนานแล้วนะพี่ขออภัยดื่มน้ำนะครับ โอ้เริ่มเบลอร์แล้ว ผมเห็นในคลิปใน TikTok ก็เลยบอกว่าถ้าถ้ากรณีที่กระจกมันแตกแล้วยังรถมันยังอยู่ใน warranty นะ ให้ไปแจ้งประกันภัยหรือแจ้งที่ศูนย์รถ ปกติกระจกข้างมันจะไม่แตกง่ายนะกระจกเนี้ย อันนี้ก็ไม่แตกนะครับ ไม่แตกนะ ส่วนใหญ่ที่จะแตกก็คือกระจกหน้าแหละ กระจกหน้านี้จะแตกก่อนเพื่อนนะครับส่วนที่สองที่ผมสันนิษฐานได้นะ ก็คือ มีอะไรกระแทกหรือเปล่า อันนี้คือคือ แต่เท่าที่อ่านในคอมเมนต์เขาบอกว่า มันไม่มีอะไรกระแทกมีใครตัดยงตัดหญ้ามาโดนไหมเขาก็บอกไม่มี แล้วสรุปสรุปกระจกมันจะแตกได้ยังไงปกติรถรถยนต์กระจกข้างมันค่อนข้างที่จะแข็งนะเพราะว่ามันกระเทือนสะเทือนบ่อยกว่านะครับอ่ะนั่นนะเหมือนรถคันข้างหน้าครับหน่วยคันนู้นนะเจนเดียวกันแหละแต่เป็นยกสูงผมก็ว่ากระจกมันแตกง่ายจังวะแตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะครับปกติมันไม่แตกนะผมปิดจนทั้งเปิดทั้งเปิดทั้งอันเนี้ยหรือกระแทกแรงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่แตกนะแบบประเภทว่าโมโหโมโหจัดอะประเภทเหมือนบางคนอะที่เคยปิดประตูด้านซ้ายผมอะไม่รู้มันจะรีบไปไหนปิดแล้วปังโอ้ยบางคนบอกไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอกไม่เป็นไรหรอกใช่ครับมันไม่ใช่รถคุณแต่มันเป็นรถผมไงไม่ได้ครับต้องไปปิดไปขึ้นรถใครอย่างน้อยก็ปิดเบาๆมันต้องซัดตั้มขนาดนั้นไม่มันไม่ใช่เออมันก็ไม่ถูกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องต้องอันนี้นิดนึงนะครับรักษารถคนอื่นเขาเหมือนกับรถตัวเองอืมนะครับอันนี้เราก็ฝากบอกกันด้วยนะสำหรับคนที่ขึ้นรถชาวบ้านชาวเมืองแล้วเวลาปิดประตูแล้วไม่ค่อยรักษารถนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ผมอะโดนกันทุกคนนะครับผมยิ่งโดนบ่อยนะครับโดยเฉพาะเวลาปิดประตูซ้ายอย่างเงี้ยนะไปครั้งหนึ่งมั้งนะครับขอบประตูนี่โอ้โหโดนสีหลุดสีอะไรเพียบนะรถผมอะนะครับแต่ว่าไม่เคยชนหนักคันนี้นะครับใครสมมติว่าผมจะขายเนี่ยคันนี้ก็คือทุกคนได้ไปก็แค่ไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเส้นนี้ก็จบถ้าสมมติว่าผมจะขายนะคันนี้สมมติว่าผมขายแต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากขายอยากซ่อมเก็บไว้เอาไว้ใช้นะครับยี่สิบปีก็ใช้ไปเถอะนะครับแล้วก็เก็บเงินนะครับเก็บเงินซื้อซื้อเอาใหม่นะครับเก็บเงินซื้อเอาใหม่คันนี้ก็เก็บไว้ใช้ถ้ามันยังไม่พังยังไม่ผุยังไม่เสียหายอะไรก็เก็บไว้ใช้เถอะนะครับเดี๋ยวนี้มันเศรษฐกิจของประเทศเรามันขาขึ้นคือขาขึ้นไก่หน้าผากนะครับไม่ใช่ขาขึ้นธรรมดานะขาขึ้นไก่หน้าผากไม่ใช่แขนขึ้นไก่หน้าผากนะนะครับไอ้พวกโลกสวยอย่ามันอยู่กับช่องผมนะผมบอกแค่นี้แหละนะครับเราไม่ค่อยมีเงินเก็บกันทุกวันนี้เรารัดเข็มขัดกันเยอะนะครับแล้วก็เหมือนประตูเหมือนกันไอ้ในกระจกเหมือนกันกระจกตัวเนี้ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะก็ลองแจ้งประกันก่อนนี่นี่รุ่นนี้รุ่นนี้เจนนี้เจนนี้นั่นแหละครับเจนนี้แหละตัวเดียวกันเลยผมเห็นแล้วผมบอกโอ้ยอะไรอ่ะทำไมปิดแล้วแตกง่ายจังเลยนะครับเออผมก็งงงงเหมือนกันนะเพราะว่าผมใช้คันนี้มานี่คันอื่นๆเขาก็ไม่เห็นจะแตกนะรถผมเนี่ยเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดกรณีที่ความร้อนมันสะสมมากๆอ่ะผมก็พูดกันตรงนี้เลยนะถ้าเกิดความกรณีที่ความร้อนมันสะสมมากๆก็แนะนำว่าให้ หนึ่งนะให้ลดกระจกลงก่อน เอาสุดเลย แล้วก็ปิดประตู หรือลดประมาณครึ่งหนึ่งถ้ากรณีที่แบบ ความร้อนมันเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ที่กระจกที่มันจะชอบแตกก็คือกระจกหลัง กระจกมองไอ้กระจกหลังเรานะ ด้านหลังเนี่ย นะครับตรงนี้มันจะแตกนะ พูดกันตรงนี้แหละว่ากระจกไอ้ไอ้นี่จะแตกจะแตกเร็วกว่ากระจกหน้า แล้วก็กระจกข้าง ไม่ค่อยแตกนะถ้าไม่มีอะไรไปกระแทกมัน นะครับพูดกันตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ผมยังหาข้อสรุปของกระจกตัวนี้ว่ามันแตกเพราะอะไรไม่ได้ แต่เห็นก็สงสารสงสารเจ้าของรถนะเพราะว่ารถเพิ่งออกมาได้ให้ห้าเดือนและกระจกมันจะแตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มันก็เป็นเรื่องน่าคิดนะ กระจกแตกง่ายขนาดเนี้ยมัน มันก็ไม่ควรที่จะแตกไหมอะ นั่นแหละครับคือสิ่งประเด็นสำคัญ มันอยู่ตรงนั้น นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าถ้าถ้าเกิดห้าเดือนคุณจะคุณจะไปแก้ไขปัญหายังไง ข้อที่หนึ่งเลยแจ้งประกันก่อน สองไปแจ้งแจ้งบริแจ้งศูนย์บริการ แจ้งความเป็นวารันตีของรถเนี่ย นะครับ แล้วก็ดูว่าเงื่อนไขเขาที่เขานำเสนอมามันเป็นยังไง นะครับแต่ผมให้เหตุผลอยู่ข้อหนึ่งนะ กระจกรถเนี่ยกระจก กระจกด้านข้างเนี่ยมันไม่มีคำว่าแตกนะ ผมใช้มาจนอันนี้ผมเคลมฟิล์มไปแล้วนะเคลมฟิล์มผมก็ทำคลิปให้ดูแล้วบางคนก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องการเคลมฟิล์มสำหรับรถมือใหม่ป้ายแดงผมทำให้ดูหมดแล้วแหละ ทุกอย่างนะครับ ใครจะไปเคลมฟงเคลมฟิล์มก็ทำเลยนะ ในช่วงที่รถมี warranty อ่ะทำไปเถอะ นะครับคลัตช์ไอเกียร์คงเกียร์แข็งผมก็ไปทำนะ ไปทำที่ศูนย์เหมือนกันก็ไปทำไปทำทุกอย่างไปเคลมเคลมสลักเคลมนู่นเคลมนี่เคลมทุกอย่าง นะครับ เคลมมันหมดแหละ อันไหนที่เราเสียเราก็สั่งเคลมสั่งเคลม นะครับเราก็ใช้รถเราเราก็ต้องรักษามาตรฐานให้ดีๆอย่าไป เชื่ออะไรคนอื่นมากนะครับฟังคลิปผมไว้นะ เออผมจะเล่าให้สู่ให้ฟังเลยเพราะว่าผมจะทะเลาะกับ ช่างโตโยต้าเยอะเหมือนกัน นะครับแต่เราทะเลาะแบบมีเหตุผลเนี่ยเราไม่ใช่ทะเลาะแบบเอาเป็นเอาตาย นะครับเดี๋ยวรอรู้เจนหน้าครับ Travo ถ้า Travo ออกมาแล้วมันดี มันดีจริงๆปัญหามันไม่ค่อยเกิดเลยปัญเกิดน้อยมากอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะผ่านไปเล่น Travo หรือไม่ก็อาจจะเป็นรอรอ full minor change ไปเลยประมาณนั้น นะครับแต่ถามว่ารถรุ่นนี้ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ยังอยากเก็บไว้อยู่คันนี้อยากเก็บไว้เพราะว่า เรามองแล้วว่าเออรถมันก็ยังใช้งานได้ดี ใช้ไปก่อนเก็บตังค์ไปไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ถึงเวลาแล้วเราก็ซื้อเลย ซื้อแล้วเราค่อยผ่อนคันใหม่ นะครับคงไม่เอา รถครอบครัวหรอกแค่นี้ก็ ขับคนเดียวอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสนะครับ มีรถสำรองไว้สองคันก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องลำบาก นะผมก็มีคันหนึ่งภรรยาที่บ้านผมก็มีคันหนึ่งต่างคนต่างมีคันนั้นคันนั้นนะ ไปเข้าศูนย์ที่บุรีรัมย์ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่สองศูนย์ที่ยังเหลืออยู่นะเป็นศูนย์ที่เพิ่งปิดไป สำนักงานใหญ่ไปทำกระจกรถผมลายครับทั้งคันเลย นะครับ กระจกฝั่งขวานี่ลาย ไม่แก้ไขปัญหาให้ก็อ้างว่าไม่มีข้อเสนอไม่มีการแก้ไขอะไรให้ใดๆทั้งสิ้นบอกเออไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาก็ได้ไม่อยากได้แล้ว รำคาญไปต่อแล้วต่อเถียงกับมันเป็นชั่วโมงแล้วมันก็โทรมาขอโทษลูกค้า บอกอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมผมด่าจริงนะเออ นะครับ ผมไม่ได้สนใจผมเสนอไปที่ ที เอ็ม จี เอ เลยผมก็เอาเอาให้เต็มที่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำวิธีการนะครับในวิธีการ ว่าควรจะทำยังไงนะสำหรับการกระจกกระจกแตกสองอยู่ดีมันจะแตกเลยก็ไม่ใช่ก็ไม่น่าจะใช่หรอมั้ง นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ